สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภา ชาแนล วันนี้จะพามา ดูผัก สวนครัวเล็กๆนะคะ มีชีหอมกำลังสวยๆงามๆเลยจ้า ต้นหอม ผักกาดเขียว ด้วย นะคะ สวนเล็กๆนะคะ แต่ก็เก็บกินแล้วก็ปลูกใหม่ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ มีคะน้าด้วย คะน้าอ่อนๆ นี่ คะน้าอ่อนๆ มีผักชีลาวนำ ชีลาวด้วย นี่ก็ผักกาดซอย อันนี้ใบอะไรวะ ลืมชื่อ ผักกุ้ยช่าย กุ้ยช่าย แปลงนั้นก็เป็น ผักแพรว ตรงนี้กำลังจะลงใหม่ น่าจะเป็นผัก เสริม นะคะ ขึ้นช่าย สวนครัวผักสวนครัวน้อยๆนะจ๊ะ เก็บกินแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆ ตัวไหนหมดก็ เอาออก แล้วก็ปลูกใหม่ไปเรื่อยๆ กินได้ทั้งปีนะคะ สะออน งามคัก นี่ ผักสวนครัว บ้านสุภาเด้อจ้า คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่รับชม